เคสของคุณป๊อปเป็นเคสง่ายๆนะคะ คนไข้มาด้วยเรื่องรู้สึกว่ามันมีส่วนที่มันยื่นเกินนะคะ ก็คือทำการผ่าตัดเลเบียนะคะ ความต้องการของคุณป๊อปนะคะ รู้สึกว่ามันเสียดสี อยากเอาผิวหนังออก แต่ว่ายังรู้สึกว่ามันดูยังสวยงามอยู่ ดูธรรมชาติ การทำใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ของคุณป๊อปเองเนี่ยมีชิ้นเนื้อส่วนที่มันหนาบริเวณปีกนิดหน่อย คุณป๊อปก็บอกว่าโหเอาออกไปเสร็จปุ๊บรู้สึกว่ามันแบบชอบมากค่ะ มันเห็นความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ หลังทำทันทีเนี่ยผิวหนังของเรายังเหลือบางๆนะคะ ไม่ได้ตัดหนังเยอะจนเกินไป เนื่องจากว่าบริเวณผิวหนังตรงนี้เนี่ยตัดเยอะเกินไปก็จะทำให้เห็นรูช่องคลอด ไม่มีอะไรปกปิด อันนั้นน่ะจะมีความเสี่ยงมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อช่องคลอดแห้ง รู้สึกว่ามันเจ็บมันแสบหลังทำได้ค่ะ
La Ferly Clinic เนรมิตทุกความสวยให้เป็นจริง